สวัสดีค่ะมาพบกับรายการ Kawpoon fun Channel นะคะวันนี้จะมาเล่น
แล้วตกลงบ้านหลังนี้จะใช้ยังไง
เกมนี้เลย มันเป็น ยังไงอะโรบอกแบบ มันบอกว่า K-pop นะ แต่ดูท่าทางแล้วน่าจะเป็น
ไม่ใช่ไม่มีใครใส่ใจมองหน้ากันไม่ใช่ไม่มีใครใส่ใจ
blackpink อย่างเดียวเลย ไม่น่าใช่ K-pop แล้วแหละ
มองหน้ากัน
มา
เออ
จะโชว์การขั้นเทพไม่ให้ตก
เออ
จะได้ไหมเนี่ย
บอยอ่ะ
คือมันชอบมีสิ่งที่
แล้วก็มีก็สวยมันบอย
แย่อยู่อย่างหนึ่งคือ อุ๊ย เราขั้นเทพมากในการเล่นออบบี้ เก่ง
อืม
แล้วเป็นไงล่ะ พูดปุ๊บตกปั๊บ
เซลลี่ดิโอหนัง
นั่นไง
เยี่ยมเนาะ
เราจะไม่ทำการกดตรงนี้ เราจะไปเริ่มใหม่เลย มา
อะไรนะ
ความขั้นเทพต้องเล่นให้ดู มีคนตกไปแล้วใครก็ไม่รู้
เออ
ก็ถ้าเกิดเป็น อะไรนะ
เออ
เรียกว่า K-pop จริงๆ เราก็เล่นมาแล้วนะ
เออ
เล่นหลายรอบจนเบื่อแล้วด้วย
กฐินสงสัยตรงนี้ค่ะ สินค้าพวกนี้มาจากล็อตไหนคะที่กฐินสงสัย
ตกอีกแล้ว
พวกนี้ผมตรวจดู
กดไม่โดน
นะ จำนวน
ไม่เป็นไร
ก็ มันก็ตรงกับยอดที่สั่งซื้อครับ อย่างเงี้ย อันนี้ของเดือนที่แล้วก็จะตรงกันกับเดือน
เอา ตกแต่ขึ้นได้
แย่ขนาดพ่อยังดูถูกแบบนี้เลย
เฮ้ย
ตัวเลขที่มันแบบ
แย่เนาะเออ
ไม่ค่อยแฮปปี้เลย
แต่สงสัยยายแต่ว่า
แฮปปี้ไม่ค่อยอยาก
ไอ้พี่หมายเป็นหัวหน้าครอบครัวนะพี่บอกโอ้ยหัวหน้าอย่างนี้มันน่าจะดู
ถ่ายนะ แต่ไม่โดนบังคับเราอยู่ดีก็แบบ
สงสัย
ถ่ายไป
ส้มใจป่าแล้ว เอาอะไรจะไม่พอบอกว่าไม่ใช่เป็นหัวหน้าครอบครัวแล้ว
ไม่ได้ลงคลิปบ่อย ก็เลยถ่ายไปก็ได้
เลยอย่าไปลูกๆมันรักแม่
เอานี่ออก
ไม่มีอะไรผิดปกติในสต็อกทั้งนั้นแหละ
<sighs>
หมายความว่ายังไงคะ
เออ
เรื่องการสั่งสินค้าเนี่ย
เออเห็นไหม
บางช่วง
ไอ้ที่บอกว่าไหว้วานอะไร
คือ
การ
ไหว้วานเด็ก
หวังว่าครั้งนี้จะรอดนะ
เวลาการขนส่งจากต่างประเทศมันลำบาก
เออ ไหว้
และยิ่งตอนนี้เนี่ยนะทางยุโรปเป็นสงคราม
ไหว้วานอะไรนิดหน่อยก็ไม่ได้บอกไม่ว่างไม่ว่างง่ายๆว่าแกแล้ว
ก็คงจะไม่มีเรือเดินทางมาส่งสินค้าให้บ่อยนะ เราจึงจำเป็นจะต้องกักตุนสินค้าไว้ก่อน
แล้ว เออ
อ๋อ
อืม
อย่างนี้เองเหรอคะ
อันนี้ปะ วิธีดูแบบนี้นะ
เธอจงใจ
ถ้าอันไหนที่มันผ่านไม่ได้มันก็จะทะลุได้แบบนี้
จะมีที่ไหน ซึ่งหน้าแบบ
ก็
แต่ถ้าผ่านได้เนี่ยมันก็จะแบบเป็นแบบนี้ไม่ทะลุนะ
แก่แล้วต้องรู้จักคิดดูมากแล้วคิดดูก็แล้ว
ลูกมีอารมณ์คนไหนกับคนนี้พอ
แล้วก็เลิกกันไปสบายจะได้สบายใจ
แต่อันเนี้ยคือดูก็รู้
ฉันชักเริ่มเป็นห่วงแล้วนะ ถ้าเธอยังไม่รู้จักเก็บอารมณ์
ไม่
เธอจะสร้างศัตรู
ดีนะตกแค่ตรงนี้
แต่อย่างน้อยก็ได้ขู่ให้ทุกคนรู้
เออ
ว่าตราบใด
แล้วก็มีแต่แต่
อ้ายเกือบตก
ใครจะโกงคุณลุงไม่ได้
นี่ไหนสงสัยสอนลูกไม่ดีนะลูกเลยเคลียร์เคลียร์เคลียร์
เย้ผ่าน
อย่าเก่งกล้า
แกเคลียร์เพียบอยู่
กระโดด
มากนะ
เคลียร์ตลอด
อุ้ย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 
เพราะเธอนั่นแหละจะทำให้
คือถ้าเกิดทุกคนจะถามว่า มันก็กดในตรงเนี้ยไออันเนี้ย
แล้วก็มั่นใจด้วย จับคนที่โกงคุณลุงให้ได้
แล้วมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ได้อะ ถ้าเกิดถามว่าทำไมไม่กด ก็คือไม่อยากกดอะ
ศรีสะเกษก็ไม่อะไรก็เกิดศรีสะเกษก็ได้อย่าเป็นใหญ่เป็นโตกว่านี้
<laughs> คือเราอยากลองแบบนี้ไงอยากรู้ว่าใช้เวลานานเท่าไหร่
ไม่ได้เป็นสสไม่ใช่เหรอ
เป็นไงครับ
ใช้เวลากี่ชาติ
เออ อืม ศรีสะเกษก็เป็นใหญ่เป็นโตได้
คือมันมีอันนึงอะเราอยากลงมาก
ไม่มีอะไร
ก็อันที่มันเป็นเคป๊อปแหละแต่ว่า
ยังไงก็ต้องขอโทษด้วยที่ทำให้เป็นเรื่องใหญ่
พยายามจะเล่นให้มันไม่ตกไง
เออ ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น
ก็เลยมันไม่ได้อะเนาะ
ยังมีอะไรสงสัยในตัวฉัน
คืออยากโชว์ความขั้นเทพอะ
การทำงานก็ควรโปร่ง
ว่าแบบเอ้ยเราเก่งนะ อันเนี้ยเราเก่ง
ตรวจสอบกันได้ จะได้เกิดความผิดพลาดให้
แบบ
เออ
น้อยที่สุด
ใช้คำว่าไม่ตกสักนิดเลย เออ ไม่เกือบด้วย
เออเลย
ตอนถ่ายอะ
เลยแกหัวอ้วกแกอ้วกเฉยๆ
มันตก แต่ไม่ถ่ายทีไรดันได้โมโหหนักมากจนเราเลิกเล่น
เรียก กด
แถแดม ก็เลยมาเล่นอันนี้
ไอ้ไอ้คนก็บอกนะคนอื่นก็บอก
เดี๋ยวมันเป็น blackpink ทั้งแถบเลย
ศพ ไฟไหม้ไปอะแต่ว่า
ในเคป๊อปอะไรเนี่ย
ร่างยังอยู่เลยอาม่ากับหลานนะกอดกันเลย
เดี๋ยวเราออกเกมให้ดูมันเขียนว่า kpop หรือว่า kpop blackpink เออเนาะ
ยังกอดกันอยู่เลย
เราก็ไม่ได้อ่านให้ดี แล้วก็นึกว่าเป็นเคป๊อปทั้งหมดหรือเปล่าเออเอ๊ะเอ๊ะ
คุณตีต่อหน้า
ไม่ลงเลย
ก็มีแต่คนคุยผู้ชายอย่างพี่รามเท่านั้นแหละค่ะ
ไอ้บัวหลานกับย่ายังกอดกันอยู่เลย
ท้อได้ไหมเนี่ย จบคลิปได้ไหมเหรอ มันไม่มีสปริงให้เห
พี่
บางกก
รอ
รามเอาจังกับอะไรสักอย่าง
ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวที่บางกกไม่ใช่เหรอ เออเออเออ
ร้องไห้ได้ไหมอ่ะ
เลยเลยยังส่ง ยังเอาส่งไปไอเฮียหงพรุ่งนี้เฮียหงก็พาหกก็ไป
หรือ
ทำไม
อืม อืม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 
ไม่เจอท่านชายกี่วันเนี่ย
อืม
มันจะขาดใจตายหรือไง
แย่
ใช่
ตั้ง22แล้วต้องมาเริ่มที่1ใหม่อ่ะ
เก่งของเราตรงนี้ก็ได้ แล้วพี่รามจะกลับก็กลับไป
ไม่ร้องไห้หรอก
แต่เห็นแก่หน้าลื้อหรอคุณโจงเห็นแก่หน้าลื้อเห็นแก่หน้าลื้อทั้ง
เข้มแข็ง แค่เกม
ฉันร้ายนะ
นั้น อืมเห็นแก่หน้าลื้อไม่ใช่เห็นแก่หน้าคนอื่น
แต่กับท่านชาย
เฮ้ยตกอีกแล้ว
ทำได้ยัง ใครกันแน่ที่ของแท้
What? No way!
เออ ไม่เป็นไรนะตกไปยังไงยังไงอยู่ที่มันจะเออไม่ต้องการนะของกินมากกว่า
เดินตรงไปเลย
ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขสบายแล้วดีใจแล้ว
ขิดก็ขิดละ ไม่ได้สิ ถ้าขิดมันก็โดนเริ่มใหม่
อีก็ไม่ว่าเลยอีโทรมาคุยเองนะอีบอกเขาชมใครๆก็ชมอยู่อะตกชอบก็ชมอยู่ ในครอบครัวทั้งหมดนะมีอา ตกปูเนี่ยดีที่สุดเลยใจดีดีที่สุดจริงๆไม่บอกดีอะไรไม่เห็นมีอะไรดีเลยอีบอกใจดี ตกโป
จะรอดหรือจะร่วง
เออ
จะรอดหรือจะร่วง
อันตัวซ่อมเป็น
จะรอดหรือจะร่วง
อีบอกโอ้มีอะไรเนาะมีแต่ตัวไม่มีอะไรหรอก
นี่ด่านเท่าไหร่เนี่ย
อีบอกน้ำใจดี อ่ะ
ไม่รู้แหละรู้แค่ว่า
อีเข้าข้างอีบอกน้ำใจ ดีอย่างเงี้ยโอ้ยมีอะไรดีมั่ง
ตกหลายรอบแล้ว
นะ ไม่ได้ว่าอีไม่ได้
ต้องอย่างนี้สิ
อันนี้ไม่ อืมอืม อืม
เฮ้ยผ่านโอ้เกือบเกือบเกือบ
ท่านนี้นะเอ๊ะเจ้านี่ตาลีใช่
เราน่าจะเลยด่านที่12มาแล้วหรือเปล่า ยังเหรอ มันจะขึ้นที่12ไม่หยุดเลย
ไปเลย
ในฐานะ ลูกสะใภ้คนใหม่ค่ะ ฉันไม่รับเธอเป็นน้องสะใภ้ผู้หญิงแบบ
ถ้าอีบอกว่าเป็นใบ้แบบ พิจารณาตัวเองดูบ้างว่าเป็นยังไงชอบกินหรือยังจะพูด
เรายังไม่เกินด่านที่
ดูตัวเองบ้าง
22 อีกเหรอ
ระหว่างพา กับแม่พี่
ยังอีกเหรอ
ไม่ใช่
อันไหนคือด่านที่ 22อ่ะ
ไม่ใช่ของแกแหละ ไม่ใช่ของแกแหละเจ๊อะไรเจ๊แกเจ๊แกคุยเจ๊แกคุย
อันนี้เดินตรงได้
เจ๊แกคุย
เฮ้ย
เออตอนนั้นเสียหู
ไม่ตอนนั้นยังเดินได้อยู่เลย
เออทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะทำให้เสียหู
ตรงนี้เดินไม่ได้เฉย
ดีใช่ดีใช่
ตกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็แค่นี้ คืออันไหนไม่สบายใจก็ให้
อยู่ดีๆแม่เข้ามาด่า
เลิกกันก็ไปอยู่ที่ร้านก็ได้ไม่ต้องไปอยู่ที่อื่นหรอก
ไม่เอาอย่างนั้นนะ ถ้าโดนแม่ด่าไม่ลงคลิป
ดูทีวีกด
อืม
33
ใช่
เชื่อเถอะ มีคลิปเยอะมากที่เราแบบถ่ายแล้วโดนแม่ด่าหรือว่ามีคนมาขัดจังหวะ
เออ ได้อยู่บ้าน แค่นั้นแหละ
โคตรโมโหอ่ะ เพราะคลิปมันเกือบจบแล้วอ่ะ
อ่า อ่า
ตามเดินกันเลยนะคะ
อืม แล้ว
แต่คือโดนแม่ด่านี่หายโมโหเลย
แค่ เป็นโควิดนะ ที่เออ
แต่ถ้าเกิดมาขัดจังหวะนี่
ได้
<sucks teeth> what คือมันมาโมโหทีหลังอ่ะ แต่คือแม่เข้ามานี่ กลัวไว้ก่อนจ้า
ใช่ แล้วก็หาคนมาแทนหาคนมาแทนแล้ว
คือเปิดประตูมาแม่ก็ไม่อะไร
แล้วแค่ก็ อเล็ก
แต่พอเห็นนะ
เอามาอยู่ 101
ไม้เรียวไม้แขวนเสื้อไม่ใช่ไม้เรียว
เอาไปอยู่ที่ลายซางไปอยู่ที่ลายซาง
ไม้แขวนเสื้อ ไม่ก็
อ่ะพี่เลี้ยงอาซาเจ้อะ
มืออะ ตีเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ร้อยสองอยู่101อยู่ อยู่กับเก๋
คงไม่มีใคร
<sighs>
ไปนอกจากเมียกับชู้ที่คบกัน
อยู่กับเก๋อยู่ลาซานไม่ใช่อยู่
จะรอดไหมเนี่ย
ลาซานนะ
ไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
เอออยู่
นั่งนี่คือ
ไม่ติดหรอกแยกห้องให้อยู่แต่อยู่คนเดียวแล้วก็เอากับข้าวกลับบ้านก็ไว้หน้าห้องแล้ว
ร้อนมาก ไปโรงเรียนคือแบบอุ๊ย
ไอ้
แบบเฮ้ยลืมเตรียมเสื้อกันหนาวมาจะหนาวไหม
บนวันก็แล้ว วันก็
สรุปคือ แค่ลมนิดเดียวอ่ะ มันหนาวก็หนาวในห้องเรียนอ่ะ
ไม่รู้อันนี้ก็ไม่รู้
เปิดแอร์อะไร หนาว
สี่เข็ม
โอ้ย หนาวโคตรๆอ่ะ
อืม
อายุมากขึ้นปัญหาสุขภาพเหงือกมักเกิดขึ้นร่วมกับการ
เกือบพู
ซึ่งทั้งสองปัญหา
ดอะ หลุด
ต้องรีบดูแล
คำหยาบออกมา
เซนโซได
คือถ้าเกิดถามว่าที่โรงเรียนอ่ะพูดคำหยาบเราก็ไม่อ่ะ
สบายก็ไม่เสียว่าจากนาไหนเนี่ยนะไว้ที่เนี่ยมันเลือดกินเกียร์ปืน
แต่พูดกับตัวเอง
นะ เกียร์ปืนได้ก็เกียร์
<laughs> ด่าคนอื่นนี่คือก็หยาบนะแต่ด่าในใจจ้า
เออ เออเกียร์ปืน ก็คือว่าแพ้เป็นพระชนะเป็นมารนะ
หรือไม่ก็แบบ
เออ
ไม่มีน้ำตา
ด่าแบบพูดออกมานะ แต่อยู่คนเดียว ด่าน้องก็มี ด่าในใจ ด่าเพื่อนแบบเป็นเซตเป็นชุดแบบไดเม่อะ
แบบนั้นแหละ
ก็มา แต่ด่าในใจ
ทีแรกอาเก๋บอกว่าโอ้ตาอีไม่สบายเป็นแบบนี้แล้วรู้เป็นอย่างนี้แล้วยังจะ
คือด่าคนอะด่าได้
มาเรื่องแล้วมันจะดีเหรอ
แต่
ตอนนี้อาหมออู
ด่าแบบพูดออกมาจริงๆไม่ได้
อาหมออูฮะ
ด่าในใจเท่านั้น
แล้วไม่ใช่ แล้วหมออูบอกว่าไหนบ้านปลายชีวิตเนี่ยมันก็จะอยู่
ใครที่ ด่าแบบไดเม่ได้คือ
ให้ จะได้สนุกสนานนี่
ไปซ้อมบทมาหรือเปล่า
ญาติพี่น้องเฮฮากัน
คือเรานี่ก็แบบด่าในใจก็แบบ
เออเออเออ แต่ว่าวันที่ 20อ่ะอีต้องไปฉีดยาเลย
<laughs> แต่คือก็ไม่ถึงขนาดไดเม่นะ เหมือนร้องเพลงไม่ขนาดนั้นน่ะ
20 แล้วก็มาจาก
ชัยบันเนี่ย
วันไหว้ละแต่ว่าวันนี้20 แล้วพรุ่งนี้แต่วันไหว้แ
ฉายหนัง วันนี้เราจะฉายหนังกันที่วังจ้ะ
แล้วคือ 22มันอยู่แบบนี้
ล้วก็มาลืนกับมวยนี้
คือฉันไม่ผ่านสักทีอ่ะ
ไม่รู้
เออ
ไม่รู้ฉีดยาแล้วต้องอยู่นอนอยู่โรงพยาบาลนะเปล่า
กระถินคิดว่างานนี้นะคงจะไม่ว่าง
อืม
เลยไม่ได้ชวนนะเพคะ
เมื่อกี้ตกตรงนี้ จำได้ อุ้ยเกือบ
ถ้าอย่างนั้นอยู่ดูหนังด้วยกันก่อนนะ
เออเออเออ แค่นี้นะแล้วก็เจ๊เดี๋ยวก็เจ๊นะ
คืนนี้เราจะ
<sighs>
เลย
เออคืออย่างเรียกแล้วแล้วคือเจ๊แล้วนะเออเออจะโชคดีนะวันนี้จะหาเสียนะ
อย่าบอกนะว่า ห้ามเลยนะอาม่าถามว่าคุยกับใครนี่
เต็มที่แข่งขัน เกียรตินะ
สุดยอดเลย เออ ขอพูดเบาๆนะ เดี๋ยวอาม่าถามว่าคุยกับใคร ขอไม่พูดเลยดีกว่า โอ้
Hello ทุกคน ปูเป้แวะไปหารามที่บ้าน คนที่นั่นบอกว่ารามจะมาปาร์ตี้ที่วังคืนนี้
เย้ 23แล้ว
หวังว่า ปูเป้จะได้รับเกียรติให้เป็นแขกอีกคนของที่นี่นะเพคะ ตามสบายเถอะจ้ะ ถ้าไม่กลัวว่าจะต้องนั่งกินนอนกินกับพื้น ยังไม่หายเลยนี่ จะมาล่มงานเขาอีกหรือเปล่าจ๊ะ ระวังหน้าสวยๆของคุณเอาไว้ก็แล้วกันนะคะ
เชื่อไหมอันแบบเนี้ย เราเคยเล่นจนหัวร้อน อันที่มันเป็นแท่งๆอะ โอ้โหหนักมาก
บรรยากาศแบบเนี้ย
คือเราไม่เคยเก่งแบบอันแท่งๆแบบเนี้ย
เหมือนเรากัน เลยนะคะ ว่าแต่
โอ้
เนี้ย
ผ่านได้สักท
เรา เรื่องอะไรกันเหรอคะ
ี ถ้าเกิดพูดอาม่าคงไม่คิดอะไรหรอกเนาะ <laughs> เอาจริงนะไม่อยากจ้องอยู่หน้าจออยากหาอะไรทำแบบ ที่ไม่ใช่เกมเมอร์บ้างอะแต่ว่า หาไม่ได้อะ คือไม่รู้นะว่าจะเอาอะไรมาถ่ายอะ เออ ต้องอย่างนี้ เออจะตกไหมเนี่ย บันไดลิง อ่ะ
รูปพวกนั้นฉันเป็นคนถ่าย เธอสนใจอะไร
โอ้
ก็สนใจว่า
จะรอดหรือจะร่วง
ตลอดเวลาที่ท่านชายทรงหนีหน้า ไม่ติดต่อกับปูเป้ ก็เพราะมาติดพันกับคนใช้อยู่สินะเพคะ
กระถินไม่ใช่คนใช้ เขามีศักดิ์เป็นน้องสาวราม
มา
ใช้นามสกุลเดียวกับแม่ราม
ต้องผ่านอะไรแบบนี้ไปให้ได้อะ
ไม่นึกเลย ว่าเด็กกระโปโลอย่างเงี้ยจะต้องมาไทยท่านชาย รู้ไหมเพคะ ตั้งแต่ท่านชายเสด็จกลับมา หม่อมฉันถูกคนที่เมืองหัวเราะเยาะแค่ไหน ยังดีที่หม่อมฉันได้เจอกับราม ถ้าไม่มีราม
โอ้ย
หม่อมฉันก็ยังคงเป็นขี้ปากคน
เกือบถึงยัง
ข้อหาโดนท่านชายทรงสลัดรัก
เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
เธอกับรามก็เหมาะสม
ดูสิสิ่งที่เราผ่านมาทั้งหมด
เพคะ
ถ้าเกิดตกเนี่ยนะ จะกรี๊ดให้ทุกคนได้ยินเลย
แต่ ถ้าท่านชายทรงเสียดายหม่อมฉันขึ้นมา
แต่ไม่กล้า <laughs>
ก็ไม่แน่นะเพคะ หม่อมฉันอาจจะรับมาพิจารณาอีกครั้งก็ได้
คือจะโมโหแบบเปิดหน้าโมโหให้ทุกคนดูอะ ว่าถ้าเราโมโหอะเป็นยังไง โมโหแบบหนักๆอะ เสียวเสียวแบบเสียวตัวจริงๆอะ
ขอยืมหน่อยนะเพคะ
ไม่กล้าหายใจเลย คิด <coughs> ขนาดง่ายขนาดนี้ยังโอ้โห
อย่าพบพี่รามแค่จะเอาไปเยอะกระจูด พี่รามไม่ใช่ของประดับบารมีใคร
ต้องไปหยุดไปหยุดอะกลัว
อย่าพกเขาไว้ประชดท่านชาย
กลัวตกมากนะ
ถ้าคุณไม่จริงใจ
กลัวนะ
กรุณาออกไปจากชีวิตของพี่รามเสีย อ๋อ
อุ้ยมีเต่ามีเต่า
พี่รามช่วยดูเรื่องของ
ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะคะ บ๊ายบายเราต่อ EP หน้านะ